วัสดีค่ะ เช้านี้ตื่นแต่เช้านะคะ พาไปดูพี่เขาเก็บมะละกอกันจ้ะทุกคน จะพาเข้าสวนกันแต่เช้าเลย นี่ค่ะ ดูบรรยากาศสวน โอ้ งามสุดๆ ดูมะละกอ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆ นี่ค่ะ ชุดเก็บมะละกอของเรา <laughs> ต้องปิดขนาดนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวมันร้อนหน้านะ เดี๋ยวหน้าไหม้หน้าดำ ตามหาจนเจอ นี่
กลาง
มาดูพี่เขาเก็บจ้ะ ลงสวน เก็บแล้วก็โยนลงเรือเลยมา นี่
นี่พริกนี่ตายทำไมตายหมดล่ะ ตอนแรกขึ้นดีๆเลยเนี่ยไฟไหม้แน่ๆเลยเนี่ย
ลูกใหญ่มาก
อันนี้ก็ชอบลูกยาก
ต้นนี้ค่ะทุกคนดอกเยอะมากโอ้ย นี่ถ้าออกนะพรึบเลยเนี่ย
กำลังติด
เยอะมากเลย
เธอไม่ถ่ายตัวนี้นะ
นี่ ต้นนี้ ดูลูก
เอากดโทรศัพท์
<laughs> ไปครับ ไปต่อครับ นี่
จะเลิกเลยอ่ะ
โอ้โห ลูก สวยมาก นี่ นู่นแม่นั่งรอนะคะ โอ้ยหล่นเลย
นี่เขาแก่นี่เขาแก่
โอ้โห ลูก
นี่ค่ะ
ใหญ่มาก ตรงกลางนี่ก็มีพริกนะจ๊ะ นี่ แต่นี่เขาเก็บไปแล้วนะ นี่นี่ พริกค่ะทุกคน
เราก็จะตัดไปแล้วก็
เก็บลูกใหญ่ๆก่อน ใหญ่จริงๆ โอ้
นี่ค่ะ
งามมาก แม่เป็นคนพายเรือนะจ๊ะ นี่
พูดไปเลยเดี๋ยวเราเสีย เราอะไรคนแฉเราคนแฉ น่าจะไม่เยอะแล้ว ตอนแรกอ่ะเหมือนจะไม่ค่อยติดลูกเนาะ
เก็บมั่งค่ะทุกคน นี่ ต้องใส่ถุงมือนะทุกคน มันมียางนะ นี่ จะเป็นอีกพันหนึ่งค่ะ เป็นลูกกลมนะโห
แป๊บเดียวจะขึ้นเรือเลย
ใหญ่มากปัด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 
เรือลำเรือนึงนี่แป๊บเดียวนั่นแหละ
นู่น นะ
แม่ลงดีๆ รื่นดู
เนี่ย <laughs> ย้อนอดีต ย้อนอดีตสาวสวนส้ม
มีผู้ช่วยมีผู้ช่วย
หันหน้ามาดิหันหน้ามาดิ
นี่ให้เขาเห็นมากอด้วยเห็นมากอด้วย
ย้อนอดีต เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
วันนี้มาช่วยเก็บ นะ คนงาน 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 แม่พายเรือ
ขึ้นค่ะขึ้นเนาะเนาะขึ้น
ไป อืม มันก็ปล่อยไว้ได้อยู่นะเนี่ย
มันเล็กเกิน
ข้อมือหัก
อย่างนี้มันเล็กไปใช่ไหมเอาไว้ก่อนเนาะ
โอ๊ยข้อ
เอาละ
อะไรเล็กเอาไว้ก่อนลูก
ได้อยู่
แม่ นี่หนู เนี่ย เก็บเลย
อืม
เดี๋ยวเธอไปอยู่ที่ไหนมีแต่คนรักคนหลงเดี๋ยวเขาก็ถามว่า เล่นของอะไรวะเนี่ย
<laughs> เอาไว้เอาไว้ เนี่ย
สาวพรนะ
โอ้โห
เออ
ต้องทำของแล้วเนี่ย ไม่เอาอ่ะ
อันนี้เขาด่ามามากเลยเขาว่าไอ้คลิปที่ว่าจะเอาคุยไม่เอาแล้วอะไรมัน
มารับจ้างค่ะ มารับจ้าง
แป๊บเดียวนิดหนึ่ง
ไม่เอาวะ ไม่เอา
ยาย นี่มันยังไม่นี่เลยจะเต็มแล้วเนี่ย
อืม
ไม่หมดหรอก
ไม่กี่ร่องเอง
วันนี้ถ้าเก็บก็2 ลำอยู่กว่านี่แหละ เขามากองมันเยอะ
เขาเอาแค่วันละกี่ลำ
อันที่จริงเราเอาลำเดียวก็พอไหวเราไงถ้าเอาเยอะเราก็ไม่เสร็จมันเหี่ยว
อืม นี่อันนี้กำลัง อันนี้กำลังเลยค่ะ
ก็มันเสร็จมันเหี่ยวโดนเจ้านายว่าอีกหรอ
อืม
ดกมากกับตัวดก
แอบอยู่ฝั่งนี้
จะถามว่า แม่นิดทำงานอะไร แม่นิดมีอาชีพอะไร
แค่นี้ ก็
เหมือนว่างเลยใช่ไหม ทำทุกอย่าง ทั้งถ่ายคลิปทั้งทำงานประจำทั้ง <laughs> เออ
เออดังเถอะเดี๋ยวฉันจะพาไปกินของที่บ้าน
เดี๋ยวนิดหูย
อืม โอ้ นี่ เดี๋ยวดูคนจะตกเรือเด้อตากล้อง ฟัดฟัดฟัด
ถ้าดังดังแล้วดิฉันจะเป็น มือกล้อง
จ้ะ ดูอีลูกนี้มันขัดอยู่เนี่ย
เออ
มันขัดอยู่
ไป
ไป
เบิดแล้ว
ไปค่ะไปค่ะไปค่ะ
แม่เน็ตเนี่ยมาลงใจแม่เนี่ย
ลงท้ายเรือ
เธอระวังยางนะจ๊ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวลื่นแพลด
ตกน้ำได้คลิปอีกนะ โอ้ยนั่นแหละค่ะ ไปค่ะ
ฮะ โอ้แจ้วตัวอ่อนโอ้ยใหญ่ แจ้วตัวอ่อน
พอแล้วพอแล้ว กดวางก่อนเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวเต็ม ก็ถ่ายนี่แม่ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปเนี่ย แป๊บเดียวอ่ะเต็มลำแล้ว มารับจ็อบค่ะ มารับจ็อบ พลขับค่ะพลขับ <laughs> พลขับเรือ
ถ่ายเธอด้วยนะนี่
มาค่ะ
นี่ค่ะ
โอ้ดกมาก
นี่ นี่ วันนี้มาช่วยทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะ อยู่บ้านไม่เป็นค่ะ อยู่บ้านไม่เป็นเขา เห็นทำแล้วเขาอยากทำ เขาอยากช่วย นี่ ดูค่ะดูค่ะ ดูค่ะ
ล้นอ่ะล้น
ดูค่ะดู นี่ ทำอะไรเขาก็ช่วยค่ะโอ้ค่ะ นี่ค่ะลูกสาวค่ะ ทั้งสวยทั้งนิสัยดี เอาหนูปิด
แล้ว เราต้องเดินมานะจ๊ะ ขึ้นเรือมาด้วยไม่ได้ค่ะเดี๋ยวจม
คนพายเรือยิ้มหน่อยค่ะ นี่เอาผักบุ้งไปทำอะไรไงแจ๊ค
เก็บ ไม่รู้จะทำอะไรเอามีแต่ไปลวกแบบวันนั้นแล้วอร่อยกินกับพริกได้อย่าไปเด็ดลูก
ไม่ใช่หนูเด็ดให้มันกินว่ามันจะ กิน
แล้วเรียบร้อย
ยายเนี่ย ยายจะเอาไปใส่หนูบ่อไหมเนี่ย
เฮ้ยหนูทำไม่ได้
อันดานี่ของเธอ
หนูทำไม่ได้
ดาหลบลูก ดาหลบลุงสืบ ขยันขันแข็ง ลูกสาว
ช่างนี่เลย
โอ้ช่างอีก โอ้ยตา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 ยเมาเมา เมาแล้วเมาแล้วเอ้า โอ้ยเนาะ
เอาเธอกินก้อนเดี๋ยวอืดกินเลย
อ่ะเมื่อกี้สั่งอะไร
โอ้ยยังไม่ถึงค่ะใส่
อันดาก็มาช่วยเขาทำนะ
ไม่ได้
อันนี้ลูกเจ้าว่าไปดู ทำไมโกงโกงเนี่ย
แม่โดนยางหรือเปล่า
นี่ ผู้ช่วย
ปีที่แล้วนะ
ผู้ช่วยป้าโต๊ด ได้2 ถุงแล้วนะนี่
โอ้ยได้สองมือเลยเนี่ย
<laughs> ใส่ลูกใส่ถุงใส่ถุงลูก
ใส่ยังไงนะคะ
โอ้โหนี่
อันนี้ก็ลูกดำ
เออ